และสำหรับใครที่สนใจมหาวิทยาลัยศิลปากรคณะมัณฑนศิลป์สาขาออกแบบนิเทศศิลป์ คุณจะได้พบกับ แทนแทนแทน เเราเองบิวตี้เรียกบิวก็ได้ เราเป็น dek หกแปด นะ แต่จริงๆแล้วเราก็เคยเป็น dek หกหก มาก่อนด้วยนะ ตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้ส่งนิเทศศิลป์ไปเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่เรารู้ตัวช้าแล้วก็เวลาเตรียมตัวมันไม่มากพอเลยทำให้ทักษะตอนนั้นมันอาจจะยังไม่ดีพอเท่าไหร่ มันเลยยังไม่ใช่วันของเรา แต่เราก็ได้ลองส่ง port ช่วงที่สองไป แล้วก็ได้มีโอกาสเรียนสาขาออกแบบเครื่องประดับด้วยแหละ ฮิมีคลิปรีวิว port ด้วยนะ แต่เราก็ comeback มาใหม่ในปี หกแปด เพราะว่าเราคิดมาตลอดว่าสาขานิเทศศิลป์เนี่ยมันคือความชอบแล้วก็ความตั้งใจของเรามาตั้งแต่ต้น เราชอบที่จะทำงานแนวนี้แล้วเราก็อยากจะพัฒนาทักษะต่างๆของเราในด้านนี้มากๆ เราก็เลยเลือกที่จะเดินตามความฝันของเราต่อ และความพยายามของเราครั้งนี้ก็ประสบผลสำเร็จ เราก็เลยอยากจะมาแชร์ portfolio เวอร์ชันปี หกแปด ที่ผ่านรอบสัมภาษณ์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรคณะมัณฑนศิลป์สาขาออกแบบนิเทศศิลป์กัน เผื่อจะได้เป็นประโยชน์กับคนที่สนใจที่อยากจะเข้าสาขานี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหัวข้อแต่ละงานของเราเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ port ของเราเนี่ยจะเป็นยังไง เอาล่ะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของ part แรกกันก่อนเลยค่ะ ก็คือส่วนของหน้าปก port นี่และนี่ก็คือหน้าปกของเราค่ะ เราก็ได้วาดหน้าตัวเองลงไป แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลของตัวเอง ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้สำคัญเท่างานโจทย์ที่ทางสาขากำหนดให้นะคะ ก็ใครอยากออกแบบแบบไหนก็เต็มที่เลย ต่อไปก็จะเป็นใน part ของเอกสารนะคะ ก็จะมีใบสมัคร ใบปภ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนค่ะ อันไหนที่ต้องเซ็นสำเนาถูกต้องก็เซ็นไปได้เลย ต่อไปส่วนนี้แหละคือส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือโจทย์ที่ทางสาขาเขากำหนดมาให้เราทำนั่นเอง ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นสอง part หลักก็คือ part ผลงานวาดเส้นแล้วก็ผลงานออกแบบ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ผลงานวาดเส้นกันก่อนเลยดีกว่า ชิ้นแรกก็จะเป็นหัวข้อสิ่งของค่ะ โดยวาดจากของจริง ซึ่งเขาก็ต้องการให้เราแสดงทักษะการวาดรูปพื้นฐานอย่างพวกโครงสร้างแรงเงาแล้วก็วัสดุพื้นผิวต่างๆ ก็ห้ามวาดจากภาพถ่ายนะ ชิ้นที่สองก็จะเป็นหัวข้อทิวทัศน์ค่ะ อันนี้เราก็ได้เลือกไปวาดที่ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมข้างๆมหาลัยศิลปากรสนามจันทร์นะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเรายังเรียนอยู่ที่นั่นก็เลยแวะไปวาดที่นั่นค่ะ วาดคนเดียวเงาๆ ต่อไปชิ้นที่สามก็จะเป็นหัวข้อภาพบุคคลค่ะ เราก็ได้เลือกวาดป๊าป๊าสุดหล่อของเรานั่นเองนะคะ นี่หล่อเหลาเรื่อง และสุดท้ายชิ้นที่สี่ หัวข้อก็คือวาดเส้นสร้างสรรค์โดยแสดงความเป็นตัวตนผ่านผลงานไม่กำหนดรูปแบบแล้วก็วิธีการ แล้วก็เขียนคอนเซปต์ด้านล่างของกระดาษ โดยงานชิ้นนี้นะคะ คอนเซปต์ก็คือฉันและฉันค่ะ เราแสดงความเป็นตัวตนผ่านลายเส้นแล้วก็เรื่องราวของเราเอง โดยช่วงวัยที่โตขึ้นเนี่ยเราก็จะพบเจอกับเรื่องราวต่างๆในชีวิตที่ทำให้ความสุขของเราเนี่ยมันเริ่มหายไป แต่ว่าก็ยังมีความเป็นเด็กในตัวของเราที่คอยปลอบประโลมทำให้เรายังมีความร่าเริงสดใส กล้าคิดกล้าฝันแบบเด็กๆอยู่ โดยเทคนิคที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นสีไม้และดินสอ อี อี ค่ะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นผลงานการออกแบบ ซึ่งโจทย์เนี่ยก็จะค่อนข้างปลายเปิดนะคะ โดยโจทย์จะมีสี่ด้านด้วยกัน และแต่ละด้านเนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่าสามผลงานนะ เรามาเริ่มกันที่ด้านแรกกันก่อนเลยดีกว่า ก็คือด้านการออกแบบตัวอักษรค่ะ ชิ้นแรกนะคะ เราก็ได้ออกแบบคำว่าเลิศสแมนแตนค่ะ คอนเซปต์ก็คือลูกทุ่ง ซึ่งคำนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินกันมาบ่อยๆ โดยมันหมายถึงสิ่งที่ยอดเยี่ยมเป็นเลิศ เราก็เลยอยากออกแบบให้มันมีความเป็นลูกทุ่ง แล้วก็โดยเลือกใช้สีที่มีความจี๊ดจ๊าดเลิศสแมนแตนสุดๆ ชิ้นที่สองเป็นคำว่าบุหลันด้านเมฆ คอนเซปต์คือจันทร์ฝ่าเมฆค่ะ โดยบุหลันด้านเมฆเนี่ยเป็นขนมไทยชาววัง ซึ่งความหมายมันก็คือดวงจันทร์ที่ลอยฝ่าเมฆ เราก็เลยจัดองค์ประกอบคำแล้วก็ตัดทอนทัศนธาตุของก้อนเมฆเนี่ยให้มันดูมีความเคลื่อนไหวเลื่อนลอย แล้วก็มีดวงจันทร์ที่กำลังลอยฝ่าเมฆด้วย ชิ้นที่สามคำว่าขวัญเอยขวัญมา คอนเซปต์ก็คือเครื่องเชิญขวัญค่ะ ขวัญเอยขวัญมาเนี่ยเป็นคำที่เรามักจะได้ยินจากผู้ใหญ่เอาไว้ใช้เวลาปลอบโยนเด็กน้อย หรือว่ามาจากพิธีสู่ขวัญ โดยเราเนี่ยออกแบบคำให้มันอยู่ในรูปแบบของบายศรีที่มีการแบบว่าพันสายสิญจน์ไว้ เพราะว่ามันมาจากการผูกข้อมือของผู้รับขวัญนั่นเอง ซึ่งองค์ประกอบหลักเนี่ยเราก็มาจากเครื่องเชิญขวัญที่ใช้ในพิธีสู่ขวัญค่ะ ชิ้นที่สี่ออกแบบคำว่า enchanted ค่ะ คอนเซปต์ก็คือหลงไหล โดยคำนี้เนี่ยมันแปลว่าความหลงไหลหรือว่าหลงเสน่ห์ เราก็เลยออกแบบคำให้มันมีความลื่นไหลละเอียดอ่อน แล้วก็เราเลือกใช้สีโทนพาสเทลเพื่อเพิ่มความน่ารักโรแมนติก ต่อไปผลงานการออกแบบในด้านที่สอง ด้านการออกแบบโฆษณาและประชาสัมพันธ์ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นโปสเตอร์เกี่ยวกับการรณรงค์เรื่องการสูบบุหรี่ ซึ่งคนที่มักจะได้รับผลกระทบก่อนใครเนี่ยก็คือคนที่ได้รับควันมือสอง โดยคนที่สูบเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย เราก็เลยออกแบบโปสเตอร์เป็น feel เหมือนเพื่อนบ้านอุปกรณ์สูบแล้วแวกข้างๆที่ปล่อยควันออกมา แต่ว่ากลับเป็นบ้านปอดของเราเองที่ได้รับผลกระทบ ชิ้นที่สองเป็นโปสเตอร์โฆษณาร้านอาหารที่มีชื่อว่าผูกปิ่นโตค่ะ คอนเซปต์เนี่ยก็คือกินที่ไหนก็เหมือนกินที่บ้าน signature ของร้านจะเป็นภาชนะอาหารที่เป็นปิ่นโต เราก็เลยออกแบบให้มีคนที่อาจจะแบบทำงานไกลบ้าน เรียนไกลบ้านอยู่ในเมนูต่างๆ เพราะว่า ไม่ว่าจะกินที่ไหนก็เหมือนได้กินที่บ้าน ชิ้นที่สามก็จะเป็นโปสเตอร์นำเสนอการท่องเที่ยวที่บางขุนเทียนค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราเคยไปเที่ยวบางขุนเทียนอยู่หลายครั้งเลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเรา แล้วก็สถานที่เที่ยวนี้เนี่ยมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมาย อย่างเช่นการปั่นจักรยานชมวิว ปลูกป่าชายเลน หรือว่าจะไปถ่ายรูปดูทะเลที่สะพานแดงก็ได้ เราก็เลยออกแบบโปสเตอร์ให้มันเป็นเหมือนสมุดไดอารี่ที่จดบันทึกความทรงจำดีๆ ที่ได้ไปเที่ยวบางขุนเทียน เพราะว่าเราเชื่อว่าใครที่ได้ไปเนี่ยก็จะได้รับโมเมนต์ดีๆกลับมาแน่นอน ต่อไป ด้านที่สาม เป็นด้านการออกแบบตราสัญลักษณ์แล้วก็อัตลักษณ์แบรนด์ค่ะ ชิ้นแรกก็จะเป็นโลโก้ชุมชนบางขุนเทียนค่ะ คอนเซปต์ก็คือวิถีบางขุนเทียน เราเนี่ยออกแบบตราสัญลักษณ์ให้ตัวอักษรมันมีความทันสมัย แล้วก็ประกอบไปด้วยจุดเด่นต่างๆของชุมชน ก็จะเห็นได้ว่าเราเอาโลโก้นี้ไปใส่ในโปสเตอร์ท่องเที่ยวบางขุนเทียนเมื่อกี้ด้วย ชิ้นที่สองเราออกแบบโลโก้พักพิงรักค่ะ คอนเซปต์คือโอบกอดด้วยความรัก พักพิงรักเนี่ยเราออกแบบให้เป็นศูนย์พักพิงสัตว์จรจัดที่ให้สัตว์พักพิงอาศัยอยู่ด้วยความรัก แล้วก็เลยออกแบบตราสัญลักษณ์ให้มีสุนัขแล้วก็แมวแทนสัตว์จรจัดที่ถูกโอบกอดด้วยความรักจากศูนย์พักพิงรักนั่นเอง ชิ้นที่สามโลโก้ Spark Plus ค่ะ คอนเซปต์ก็คือ Active โดย Spark Plus เนี่ยเราออกแบบให้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังสำหรับเสริมสร้างพลังงานให้แก่ร่างกาย แล้วก็เลยเลือกใช้คำว่า Spark ค่ะ โดยมันแปลว่าความมีชีวิตชีวากระปรี้กระเปร่า นั่นแหละ ชิ้นที่สี่เราออกแบบอัตลักษณ์แบรนด์ผูกปิ่นโตที่เราทำโปสเตอร์ไปนั่นเอง ผูกปิ่นโตเนี่ยเป็นร้านอาหารพื้นบ้านรสมือของคุณยายสำหรับคนชอบร้านอาหารสไตล์อบอุ่น ในนี้เนี่ยก็จะมีส่วนของโลโก้ ส่วนมาสคอตเนี่ยก็จะมีชื่อว่าเยยา ซึ่งมาจากยายของเราเอง โดยไอเดียผูกปิ่นโตเนี่ยเราได้มาจากการที่เรามักจะกลับไปบ้านยายที่จังหวัดพิจิตรทุกครั้งที่เราปิดเทอม พอถึงเวลาที่เราจะต้องกลับบ้านที่กรุงเทพเขาก็มักจะห่ออาหารอร่อยๆเนี่ยแหละใส่ปิ่นโตกลับมาให้เรากินด้วย เราก็เลยอ้วนเลย ก็เลยเป็นไอเดียว่าถ้ายายของเราจะต้องเปิดร้านอาหาร มันจะเป็นแบบไหนกันนะ ก็ออกมาเป็นแบบนี้แหละ เรามาต่อกันด้านที่สี่ เป็นด้านสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือด้านการสื่อสารด้วยภาพ แล้วก็การเล่าเรื่องด้วยภาพ ชิ้นแรกเป็นอินโฟกราฟิกวิธีการทำทอดมันหัวปีแสนอร่อย อินโฟกราฟิกนี้นะคะ ก็มาจากร้านผูกปิ่นโตนั่นเอง เราก็เลยนำเสนอวิธีการทำทอดมันหัวปีเนี่ย ให้มันเป็นสูตรลับจากรักของคุณยาย ชิ้นที่สอง ออกแบบ instruction วิธีซี้กับยมบาล เสียดสีคนที่ชอบเล่นโทรศัพท์ระหว่างขับรถ โดยมีขั้นตอนอยู่ว่าถ้าคุณอยากจะซี้กับยมบาลเนี่ย คุณก็หยิบมือถือขึ้นมาเล่นระหว่างขับรถสิ ยมบาลก็จะมาหาคุณถึงที่เลย แล้วก็พาคุณไปเที่ยวนรกด้วย พร้อมไปดูโทรศัพท์ต่อในกระทะทองแดง แล้วก็ยังมีเพื่อนซี้อย่างยมบาลขัดหลังให้อีก เพราะงั้นเราไม่ควรเล่นโทรศัพท์ระหว่างขับรถนะคะ สุดท้ายนะคะเป็น storyboard เรื่องดวงดาวแห่งความหวังค่ะ โดย storyboard นี้นะคะก็ได้เล่าเรื่องของเด็กน้อยคนหนึ่งที่มีความหวังว่าวันหนึ่งอ่ะเขาจะได้รับความรักจากพ่อแม่บ้าง แต่ก่อนที่เขาจะได้สมหวังเนี่ยเขาต้องออกไปตามหาดวงดาวแห่งความหวังให้ครบสามดวง พอหาจนครบแล้วเนี่ยน้องก็ได้พรตามที่หวังไว้ ซึ่งน้องก็ได้รับพรนั้นทันที พอวันต่อมาเนี่ยพ่อแม่ก็ได้เอาขนมดอกไม้อาหารต่างๆมาให้เต็มไปหมด แต่ทว่ามันก็สายไปแล้ว เพราะว่าน้องไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว <sighs> ก็หมดไปแล้วนะคะกับผลงานทั้งสี่ด้าน แต่ว่าในโจทย์เนี่ยก็จะระบุให้ใส่ผลงานศิลปะหรือการออกแบบอื่นๆที่มีความสนใจเฉพาะถ้าเรามีนะคะ โดยข้อนี้เนี่ยใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราก็เลือกที่จะใส่ไปนะคะ แล้วก็เกียรติบัตรก็สามารถใส่ไปได้เลย ในส่วนของพอร์ตก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ค่อนข้างหลากหลายเยอะแยะมากมาย แล้วต่อไปเนี่ยเราก็จะมาพูดในส่วนของที่พึ่งทางใจ นั่นก็คือที่ติวนั่นเอง ที่ติวเรามีชื่อว่า Hash House ค่ะ จริงๆเรารู้จักกับที่นี่มาตั้งแต่ตอนมหกเทอมสอง ก็คือตอนเป็น dek หกหกนั่นแหละ แล้วพอมาในปี dek หกแปด ตอนที่เราตั้งใจอยากจะส่งพอร์ตนิเทศอีกครั้งหนึ่งเราก็เลยกลับมาติวที่นี่โดยไม่มีความลังเลเลย เพราะว่าช่วงเวลาที่เราเคยติวมาเนี่ยมันแบบ feel good สุดๆ ตอนนั้นเราไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับการเรียนศิลปะเลยจนเรามาเริ่มได้ทักษะอะไรหลายๆอย่างจากที่นี่ แล้วก็สังคมที่นี่คือดีมากๆ ถึงแม้ว่าจะกลับมาติวอีกรอบ แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันคือทุกคนสนิทกันเร็วเกินอะ แล้วพี่ติวก็ friendly มาก สามารถคุยปรึกษาได้ทุกเรื่องเลย แล้วเราก็ชอบในวิธีการสอนหรือว่าการให้คำแนะนำต่างๆในเรื่องของงาน เพราะว่าเราก็อาจจะไม่ได้เก่งมาก บางทีเราก็อาจจะรู้สึกตังหงิดตังหงิดกับงาน ไม่รู้ว่าตัวเองต้องแก้อะไร แต่พอเราได้คำแนะนำที่มันถูกจุด เราก็สามารถรู้ได้ว่าเราจะต้องปรับต้องพัฒนาตรงไหน ทำให้งานของเราเนี่ยมันมีคุณภาพ เพราะว่าถ้าไม่เป๊ะพี่ติวก็ไม่ปล่อยผ่านนะฮะ การติวที่นี่มันก็เลยทำให้เรารู้สึกสบายใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่ทำหรือว่าเรื่องการเรียนต่างๆ ก็สำหรับใครที่สนใจในด้านศิลปะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองจะเลือกเรียนเกี่ยวกับอะไรดีก็สามารถทักไปปรึกษาทาง ไอ จี Hash House หรือว่าเพจ Facebook Hash House ได้เลย หรือใครกำลังหาที่ติวแถวพระรามสองก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ สุดท้ายเนี่ยเราก็อยากจะบอกว่าใครที่สนใจอยากจะไปต่อในด้านนี้ก็อย่าลังเลที่จะเริ่มฝึกฝนตัวเอง เพราะว่าถ้าเรายิ่งเริ่มฝึกไวก็จะยิ่งดี หรือว่าลองเริ่มทำก่อนก็ได้ เพราะว่าสมมติถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบมันจริงๆเนี่ย เราก็ยังมีเวลาค้นหาตัวเองใหม่ได้ทัน แต่ว่าถ้าเกิดมันใช่ ทักษะของเราก็จะได้ปังๆเลิศๆ แล้วก็สำหรับโจทย์พอร์ตแต่ละปีอาจจะไม่เหมือนกันก็ตรวจสอบรายละเอียดแล้วก็อ่านโจทย์ให้ละเอียดถี่ถ้วนกันด้วย สำหรับใครที่กำลังติวอยู่ก็สู้ๆ ขอให้ทุกคนทำได้เต็มที่ ผลลัพธ์ของคนขยันจะต้องออกมาดีแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าหลายๆคนจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อย ถ้าเกิดว่าผิดพลาดพูดไม่รู้เรื่องก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ ไปละ bye bye